แอปพลิเคชันที่เราจะเรียนกันนะครับในคอร์สนี้ชื่อว่าแอป CapCut นะครับกดไปที่ CapCut ได้เลยครับโอเคพอเราเข้าสู่หน้าต่างของแอปเนี่ยด้านล่างเป็นโปรเจกต์ที่อาจารย์เคยตัดไว้แล้วนะครับอ่ะอันบนก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆ สิ่งที่มันสะดุดตาที่สุดเลยจะเป็นสีฟ้าๆชื่อว่าโปรเจกต์ใหม่ให้ทุกคนกดคำว่าโปรเจกต์ใหม่ได้เลย พอเรากดไปที่โปรเจกต์ใหม่เสร็จแล้วนะครับแอปพลิเคชันจะให้เราเนี่ยเลือกวิดีโอ footage มาสักอันหนึ่งแต่ให้เลือกตัวแรกเป็นสตรอเบอรี่ครับให้กดที่สตรอเบอรี่แค่ตัวเดียวก่อน แล้วกดคำว่าเพิ่มล่างขวากดเพิ่มได้เลยครับปุ๊บ ก็จะได้ footage ที่เป็นสตรอเบอรี่เรียบร้อยนะครับ เราลองรูดไปรูดมาดูเห็นไหมจะเล่นเล่นไปเล่นกลับนั่นเองนะครับมาดูวิธีการตัดที่ง่ายที่สุดของแอปนี้นะครับ คืออาจารย์อยากให้ทุกคนโชว์สตรอเบอรี่เนี่ยค้างไว้ที่ ห้า วิ ซึ่งตัว footage จริงๆเนี่ยเขายาวถึงนู่นเลย ยี่สิบห้า วิ แต่อาจารย์อยากจะให้ตัดเหลือแค่ ห้า วิครับ ทีนี้วิธีการตัดให้เหลือ ห้า วิเป็นอย่างนี้ครับผม ให้ทุกคนนะครับเอา หนึ่ง นิ้วพอนะอ่าพยายามครับให้ไอ้เส้นสีขาวนะ มาวางให้มันตรง ห้า วิ หลังจากนั้นวิธีตัดเป็นอย่างนี้ครับ ให้ทุกคนกดจิ้มหนึ่งครั้งที่ footage พอเรากดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นขาวๆใช่ไหมสังเกตด้านล่างครับแอปนี้เวลาเรากดไปที่ footage หนึ่งครั้งด้านล่างนี่มันจะมีเหมือนแบบพวกเอฟเฟกต์ต่างๆที่แอปมีให้นะครับ อันแรกสุดเลยเนี่ยซ้ายเลย มันจะมีคำว่าแบ่งฉาก ให้ทุกคนกดไปที่แบ่งฉากหนึ่งครั้งครับกดเลยปุ๊บพอเรากดแบ่งฉากแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีเหมือนแบบสี่เหลี่ยมๆขึ้นมาเป็นขีดตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็คลิปของเราเนี่ยถูกแบ่งออกมาเป็นอันซ้ายแล้วก็อันขวาถ้าเกิดอาจารย์ครับผมกดผิดไปกดโดนอะไรไม่รู้คำสั่งย้อนกลับของแอปนี้ครับนี่สังเกตตรงนี้เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนลูกศรโค้งไปทางซ้ายมือกดไปหนึ่งครั้งครับมันจะเป็นการ undo หรือย้อนกลับการทำงาน อย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับต่อมามันจะเจอคำว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นบทส่งท้ายที่เป็นโลโก้ CapCut ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนะครับเราสามารถกดจิ้มไปหนึ่งครั้ง แล้วเรากดลบได้เลยอ่ากดลบได้เลยแบบนี้ครับอ่าวิธีการใส่เสียงนะครับก็ง่ายครับผมให้เรามาวิแรกของงานก่อนพอมาวิแรกเสร็จแล้วนะครับสังเกตตรงนี้ครับมันจะมีคำว่าระบบเสียงด้านล่างซ้ายตรงนี้ กดไปหนึ่งครั้งครับตรงคำว่าระบบเสียงพอเรากดไปที่ระบบเสียงเนี่ยก็จะมีอีกสี่อันมีเสียงเอฟเฟกต์แยกออกและบันทึกนะครับให้เรากดไปคำว่าเสียงตรงนี้อ่าด้านอันแรกเลยครับทางซ้ายไปที่เสียงปุ๊บเอาล่ะนะครับพอเรามาที่เสียงนะครับก็จริงๆเขาจะมีให้เราล็อกอินกับ TikTok อันนี้ก็ล็อกอินได้ครับไม่มีปัญหา ตรงเนี้ยเขามีโหมดให้เลือกว่าเอ๊ะเป็นโหมดอะไรเดินทาง walk โรแมนติกร่าเริง หรืออีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของจังหวะรัก พวกนี้ครับเรื่องของเพลงเราสามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบจะเลือก walk แล้วกันแบบนี้ ถ้ามันเป็นเหมือนมีโลโก้ TikTok อันนี้อาจารย์ก็แนะนำว่าให้ใช้เพลงของ TikTok ไปลงสำหรับ TikTok อันเนี้ยก็จะชัวร์มากกว่านะครับ อันนี้ก็แนะนำเนี่ย ถ้าเป็นสัญลักษณ์ TikTok เนี่ย ก็ make sure ว่าเออคลิปนี้เราจะไปลง TikTok นะ ถ้าสมมุติว่าเราชอบขึ้นมา เราสามารถกดบวกด้านขวา กดไปหนึ่งครั้งเลยปุ๊บนะพอเรากดบวกไปแล้วเนี่ยสังเกตไหมครับว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีเหมือนเสียงมาให้เรา ก็เท่ากับว่าเลือกเพลงก่อนแล้วก็กดบวกพอกดบวกมันจะเข้ามาใน track นั่นเองนะครับเรื่องของการใส่เพลงประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์เพลงอันนึงที่จะสอนเขาเรียกว่าการ fade เพลงให้มันค่อยๆมา แล้วก็ค่อยๆเบาแล้วก็เพิ่ม volume เพลงต่างๆนะครับวิธีการเป็นอย่างนี้นะครับให้เรากดจิ้มไปที่ตัวเพลงเนี่ยมันจะอยู่ track ล่างนะ พอเรากดไปหนึ่งครั้งนะครับมันจะเจอปุ่มหนึ่งชื่อว่าระดับเสียงกดเลยครับ ระดับเสียงตัวนี้ก็คือตรงๆตัวเลยสามารถที่จะเพิ่มหรือลดเพลงมันก็จะดังเบาแบบนี้ได้เลย นะครับอ่า เรื่องดังเบาเพลงเนี่ยอาจารย์ว่าเคลียร์แล้วต่อมานะครับเจอคำว่าเลื่อนไหมเลื่อนเลื่อนตรงนี้กดไปหนึ่งทีคำว่าเลื่อนครับเลื่อนตัวนี้มันจะมีการ fade ค่อยๆดัง แล้วก็ตอนจบค่อยๆเบา อันเนี้ยตรงคำว่าเลื่อนเข้าอ่ะเห็นไหมเราสามารถเพิ่มได้ครับว่าจะให้ค่อยๆดังภายในกี่วิติ๊กถูกขวาล่างที่เป็นรูปติ๊กถูกนะครับกดได้เลยแล้วเราลองฟังดูครับ มันก็จะมี curve ที่ค่อยๆดัง ทีนี้เพลงเนี่ยมันยาวประมาณนี้ใช่ไหมเราสามารถที่จะทำไมครับ ตัดเพลงเราสอนเรื่องของการตัด footage ไปแล้ว เพลงก็ตัดแบบเดียวกันครับ แล้วก็จิ้มไปที่เพลงครับ แล้วก็กดแบ่งฉากครับ เพลงก็โดนตัดได้เหมือนกันครับ แล้วก็กดไปที่ก้อนขวาของเพลงครับ แล้วก็กดลบประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ตัวเพลงแล้ว เพลงเนี่ยเห็นไหมมันจะเหลื่อมนิดหน่อย มันยังไม่จบ มันเลยเห็นจอดำข้างหลังเล็กน้อย ซึ่งอันนี้จะผิดพลาดกันเยอะเรื่องของเพลง แอปนี้จะให้เหมือนความสำคัญเรื่องของระยะเวลาของคลิปขึ้นอยู่กับเพลงที่เราใช้ เพราะฉะนั้นนะครับเพลงเนี่ยให้มันจบพอๆกับตัว footage ให้เรากดจิ้มไปที่ตัวเพลงข้างล่าง กดจิ้มไปหนึ่งครั้งครับ แล้วใช้ไอ้ตรงขอบขาวๆเนี่ยกดใช้นิ้วเราเนี่ยกดค้างแล้วดึงเข้ามา พอมันตรงกับตัว footage อะแอปมันจะ snap ให้เองนิดนึง พอมาสู่หน้าจอหลักเนี่ยสิ่งที่ท่านเห็นจะเจอคำว่าสติกเกอร์เจอไหมตัวนี้ตัวนี้เลยสติกเกอร์นะครับให้เรากดไปที่สติกเกอร์หนึ่งครั้งครับ ทีนี้ตรงสติกเกอร์นะครับบริเวณด้านบนนะครับมีการบอกว่าเอออันนี้มันเป็นสติกเกอร์หมวดอะไร อันนี้เป็นหมวดอีโมจิหมวด heart หมวดลูกศร พวกนี้ก็จะมีให้ ส่วนอันนี้แจ้งก่อน ถ้ามันขึ้นว่า Pro เห็นคำว่าตรงนี้ไหมที่มันขึ้นว่า Pro เนี่ยด้านซ้ายบนน่ะซึ่งตรงนี้ด้วยแอปพลิเคชันเนี่ยใช้ฟรีนะทุกคน แต่ถ้าเกิดใช้เอฟเฟกที่มันขึ้นด้วย Pro ก็จะมีการเก็บเงินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ใช้เอฟเฟกที่มันไม่ใช่ตัว Pro นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าชอบจริงๆ Pro มันก็ไม่ได้แพงอะไรก็สามารถสมัคร Pro ได้อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะครับไปเลือกเอาว่าชอบอะไรนะชอบแบบไหนเอาละสมมติอาจจะเลือกอันสุดท้ายหิมะแล้วกันตอนนี้อันแรกหิมะอันแรกเลย อ่าพอเราเลือกเสร็จปั๊บสักอันนึงเนี่ยดูนะสังเกตมันจะมีสี่มุมอันเนี้ยตั้งใจฟังให้ดีสี่มุมคืออะไรซ้ายบนคือกากบาทคือไม่เอาเอาทิ้งไปได้เลยนะครับสมมุตินะซ้ายล่างอ่าซ้ายล่างคือเหมือนให้มันซ้อนกันหลายๆอันอันขวาล่างคือย่อขยายซึ่งใช้บ่อยนะครับส่วนอันขวาบนคือการแอนิเมชันเดี๋ยวจะพูดต่อไปเพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้โฟกัสที่ขวาล่างครับ คือมันจะเป็นการย่อขยายและหมุนเอฟเฟกต์ต่างๆที่เราเลือกมาแล้วก็กดติ๊กถูกด้านขวาตรงนี้ปุ๊บสังเกตเกิดอะไรขึ้นมันจะขึ้นมาอีก layer หนึ่งด้านล่างตรงนี้เป็นเหมือนสีเหลืองๆนะขึ้นมาตรงบริเวณนี้ก็คือสติ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเราสามารถกด play ดูได้ อ่าแล้วก็จะมีหิมะโปรยปลายนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถกดจิ้มที่ตัวสติกเกอร์ลากให้เขายาวไปได้ ว่าจะให้ตัวสติกเกอร์เนี้ยยันจบคลิปเลยไหม นะครับหรือจะให้สั้นแค่บางช่วงเวลานะครับ อันนี้คือวิธีการที่หนึ่งคือปรับช่วงเวลาได้ และที่สองสามารถเปลี่ยนตำแหน่งในการเกิดได้โดยการกดค้างครับอ่าแล้วมันจะเลื่อนตำแหน่งได้ว่าเฮ้ยจะไปเริ่มที่วิไหนอะไรต่างๆ พวกนี้อันนี้อาจารย์เชื่อว่าสามารถลองเล่นได้นะครับใช่ไหมครับสังเกตไหมสังเกตเฉพาะดาวนะดาวสองอันที่อาจารย์ copy มาดาวสองอันที่อาจารย์ copy มาพอเวลาจบที่สามวิดาวทำไมเลย หายแบบไร้เยื่อใย นะครับหายแบบไร้เยื่อใยซึ่งอันนี้จะต้องสอนนะครับ ดูนะวิธีการให้ดาวมันมีการแอนิเมชันทั้งขาไปขากลับโดยการกดไปหนึ่งครั้งครับ สมมติอาจารย์กดไปที่ดาวสักอันหนึ่งอ่าเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตตรงบริเวณนี้ ที่เป็นตัวขวาบนเขาว่าที่อาจารย์บอกจะสอนที่เป็นรูปวงกลมนะครับตรงนี้ หรืออาจารย์ครับผมกดตรงนั้นไม่ถนัดเลย กดตรงข้างบนไม่ถนัดแล้วต้องมานั่งเลื่อน กดตรงนี้ครับด้านล่างที่เขียนว่าแอนิเมชันตรงนี้กดได้เหมือนกันพอเรากดเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีให้เราเลือกเข้าออกเล่นวนเห็นไหมตรงนี้เข้า ออกและเล่นวน ซึ่งสมมติอาจารย์ยังอยู่ในคำว่าเข้าเพราะมันสีฟ้าใช่ไหมอาจารย์เลือกคำว่าสปริง อาจารย์ก็กดไปที่ออกหนึ่งครั้งแล้วอาจารย์ก็เลือกคำว่าสปริง อ่าเห็นไหมขณะที่อาจารย์เลือกเนี่ยหรืออะไรก็ตามสังเกตดาวบนซ้ายของอาจารย์ครับ เขาแอนิเมชันเองทุกคนมันเยี่ยมมาก เห็นไหมเด้งมาแล้วก็ เด้งหายอ่าเห็นไหมเห็นไหมเด้งมาแล้วก็เด้งหายครับ เห็นไหมเห็นปะ ถ้าเทียบกับตัวล่างที่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลย มันทำไมครับมันอยู่ดีก็หายเลยเช่นกันสำหรับบทเรียนนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเซฟงานกันนะครับก็กดที่ง่ายๆหรือง่ายมากๆกดลูกศรขวาบนนะครับกดที่ลูกศรขวาบนหนึ่งครั้งครับจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นนะแค่นั้นเลยกดปุ่มเดียว สามารถเซฟไปใช้งานเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ที่เป็นตัวโปรนะ เขาก็จะขึ้นมาว่าเออมันใช้ตัวโปรอยู่จะซื้อแอปพลิเคชันไหมแต่ถ้าเราบอกเราเราไม่ซื้อเราอยากลองก่อนแล้วก็ไปลบเอฟเฟกต์ที่เป็นตัวโปรอันนั้นออกก็จะเขียนเลยครับว่าอะไรที่มันโปรบ้าง แค่นั้นเองครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นด้านขวาบน ก็จะเสร็จในโปรเจกต์นี้แล้วอ่าแล้วส่วนตัวแก้ไขในแอปพลิเคชันเขาจะเก็บไว้ให้เช่นอย่างเงี้ยอ่าเราตัดหลายอันใช่ไหมตัวนี้ที่เราเคยตัดเราก็จะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้เราก็สามารถกลับมาแก้ไขชิ้นงานเราได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับเออแก้เสร็จแล้วก็เซฟออกมาใช้งานถ้าไม่ชอบก็จะกลับไปอีกโปรเจกต์หนึ่งก็กดกากบาทด้านซ้ายบนนะครับก็จะเป็นการ back กลับมาสู่หน้าจอแรกของแอปพลิเคชันเลยสำหรับบทเรียนนี้ก็เรียบร้อยครับผม